สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพทอ หรือ ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เตรียมจัดงานใหญ่ก้าวแรกบริการไทยไร้รอยต่อ กับการเปิดตัวแคมเปญ MEiD บริการไทยไร้รอยต่อ เพื่อร่วมสร้างความเข้าใจต่อสังคม พร้อมชวนหน่วยงานรัฐ และ partner ต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง ระดมความคิดเห็นสู่การกำหนดทิศทางเร่งเครื่องของประเทศไทย ใช้ดิจิทัล ไอ ดี เชื่อมทุกบริการให้สำเร็จด้วย
ครับโครงการ MEiD นะครับก็เป็นโครงการที่ ETDA ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจนะครับว่า Digital ไอ ดี ของประเทศไทยเนี่ยได้มีการพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วนะครับประเทศไทยมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เราต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา Ecosystem นะครับแต่ละคนก็จะมีบทบาทที่ต่างกันนะครับภาครัฐเนี่ยก็จะต้องเอาข้อมูลที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาใช้ในการยืนยันตัวตนพิสูจน์ตัวตนภาคเอกชนเนี่ยควรจะต้องไปทำบริการที่สามารถเอา Digital ไอ ดี พวกนี้ไปใช้เพื่อให้บริการของตัวเองเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับและภาคประชาชนเนี่ยก็ควรจะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการข้อมูล ไอ ดี ของตัวเองได้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองก็จะได้อยู่ในความควบคุมของเราครับดังนั้นถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ร่วมกันเนี่ยการพัฒนา Ecosystem สำหรับ Digital ไอ ดี เนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับครับตัวอันแรกเลยนะครับประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่ต้องมี framework ในการทำงานนะครับเรื่องการพัฒนา Digital ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยเรามีคณะกรรมการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานซึ่งรวมการทำงานของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนเข้ามาคุยกันว่า framework อันเนี้ยหน้าตาควรจะเป็นอย่างไรปัจจุบัน ETDA ก็ยกร่างขึ้นมาละก็อยู่ในระหว่างการทบทวนแล้วก็เสนอคณะกรรมการพิจารณาถ้าเกิดว่าตัว framework นี้เสร็จเนี่ยเราก็จะเอา framework นี้ได้เผยแพร่กับ stakeholder ทั้งหมดได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีบทบาทช่วยกันพัฒนาอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการสื่อสารให้แต่ละคนเนี่ยรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองในการใช้ในการพัฒนาระบบ Digital ไอ ดี อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของบริการของภาครัฐและเอกชนนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนำเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมเนี่ยเหมาะสมกับทั้งในเรื่องของความระดับความน่าเชื่อถือเหมาะสมในเรื่องของการทำงานที่สะดวกรวดเร็วนะครับเอาไปคุยกันในวงผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐและเอกชนว่าแต่ละหน่วยเนี่ยเขาต้องการจะใช้เทคโนโลยีอะไรเพื่อตอบโจทย์ความน่าเชื่อถือที่เขาต้องการและตอบโจทย์ความสะดวกสบายที่ประชาชนต้องการนะครับส่วนที่สามเนี่ยก็คือตัวประชาชนเองที่ ในอนาคตเขาจะต้องมี ไอ ดี แล้วก็จะต้องถือครองเหมือนกับที่เรามีบัตรประชาชน และเราจะต้องพึงระมัดระวังว่าถ้ามีคนมาขอถ่ายบัตร เราไม่ถ่ายด้านด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เรื่อง Digital ไอ ดี ก็เช่นเดียวกัน เราก็มีความจำเป็นต้องสื่อสารกับประชาชนให้มีความเข้าใจในการใช้และการดูแล Digital ไอ ดี ของตัวเองครับ เราก็ อยากจะเห็น การใช้งานที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ทุกคนควรจะมี Digital ไอ ดี เพื่อทำให้สามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวดเร็วขึ้น เรื่อง Digital ไอ ดี เรื่อง ไอ ดี เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ยู เอ็น ให้ความสำคัญนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากให้ประชาชนในโลกเนี่ยมี ไอ ดี เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงบริการได้ดีขึ้น ทั่วถึงมากขึ้น เป้าหมายที่สองก็คือตัวบริการนะครับ บริการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐประชาชนเนี่ยควรจะขยายให้รองรับ Digital ไอ ดี ที่เป็นมาตรฐานได้ นะครับ ไม่ไปแยกกันทำตัว ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ใช้ ไอ ดี ตรงกลางนะครับ แต่ก็ต้องมาคุยกันว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้ Digital ไอ ดี เนี่ยกี่ ไอ ดี นะครับ อย่างที่เมื่อกี้พูดไปอาจจะ ไอ ดี เดียวจะตอบโจทย์ไหม ถ้าตอบโจทย์ก็ใช้ ไอ ดี เดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในบางเรื่อง อาจจะต้องมี ไอ ดี เพิ่มขึ้นมาในบางเรื่องก็มาดูกันเป็นกรณีไป ปัจจุบันเราก็เริ่มมีการทดลองแล้วนะครับใน ETDA Sandbox เนี่ย มีเริ่มมีการใช้งานแล้วก็เรียกว่ามีความเป็นรูปธรรมแล้วในระดับหนึ่ง step ถัดไปคือการขยายผลนะครับ การขยายผลเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือต้องมีความพร้อมทั้งหน่วยให้บริการ แล้วก็หน่วยรับบริการนะครับ step ถัดไปเลยก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับที่ ประเมินไว้ว่าน่าจะมีผลใช้บังคับได้ต้นต้นถึงกลางปีหน้านะครับพอกฎหมายมีผลใช้บังคับปุ๊บเนี่ยตัวระบบมันก็จะมีความ น่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น น่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นกลไกในการผลักดันทำให้บริการไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเนี่ยมาใช้ Digital ไอ ดี อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่คาดหวังว่าอยากจะเห็นในปีหน้า